สวัสดีค่ะ วันนี้เฮียเทวัตอยู่ที่ DIY สุขอนันต์สระบุรีนะคะ นี่ที่นี่มีของเล่นมากมายเลยนะคะ
อันนี้ อ๋อ อันนี้ไอตัวน้ำเทียนนี่ไปเรื่อยอะเนี่ย
วันนี้เฮียเทวัตนะคะ มาดูของเล่นที่ DIY สระบุรีนะคะ มากมายเลย เด็กๆคนไหนชอบนะคะหม่ามีว่าของเล่นที่ DIY ก็เป็นของเล่นที่แบบ ก็ดีนะแบบว่า วัสดุอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างมันก็แบบ มันก็ดูดีนะคะ แล้วก็ราคาอีกไม่ค่อยแพงด้วย
อยากได้อันไหน
อันนี้น่ารักดีนะลูก
อันนี้ไอ้ของผมอยากได้อีเนี้ยเนี่ย
ที่บ้านมีแล้ว มีอันใหญ่ด้วย
ไอ้เป็นซักกันอย่างเนี่ย อ๋อ
หนูเอา
นี่บ้านเรามีอันนี้
ลูกกระสุนไม่ได้มีไว้ใส่ยิงนะคะ ลูกกระสุนมีไว้ให้อ้วนกับสวัสดกัดเล่นนะคะ ตอนนี้ลูกกระสุนหายเพราะว่า
โอ้ ของเรามีอันใหญ่เนี่ยมามี
โดนน้ำลายนะ หม่ามีไม่อยากซื้อลูกกระสุนให้เพราะว่าอ้วนบางทีอ้วนเอาไปยิงมั่ว แล้วอ้วนก็เอามากัดเล่นด้วย
นี่ มามี อะไรเราก็มีนะ ไม่เอาเป็นหิน เอาอะไรเนี่ยก็ยังมีเป็นอะไรเนี่ย เราเล่น
แบบเดิมแหละซื้อไปแล้ว
อะไรเนี่ยมันตาละและ เราเล่นยังลงมาในที่ เราเล่นยังไงเนี่ย เล่นยังไงเนี่ยมันนี้ เนี่ย เล่นได้เลยเนี่ย ว้าวจะเอาตรง
เอาพาหม่ามีไปดูอะไรอีก
จะเล่นอันไหน อะไรเนี่ย ไม่เห็นจะติดตกเลย
ไหนใน TikTok ก่อน ไว้เครื่องปั่นน่ารัก เครื่องปั่นน่ารัก
เฮ้ยล้นมันมีนี่
ราคาไม่แพงด้วยนะคะ
ล้นพอมาก
อันนี้ก็ให้เด็กๆระบายสีเล่นนะคะ
มีล้นพอแม่ดูครับ
มีสีให้
ดูครับมันไม่ล้นพอแม่
นี่ว่าน่าไประบายสีเล่นนะอ้วนอ่ะ
เหรอ ไหน
เนี่ย แต่มันแบบ อุ้ยมันเล็กอ่ะ
ล้นปลาแม่
มันจะได้ระบายไหมล่ะ
ว้าวมันมี ล้นปลาแม่อะไรด้วยอ่ะ เนี่ยมันแปลงร่างได้เลยนะมามีเนี่ย
มันจะแปลงร่างเป็นอะไรล่ะอ้วน
แปลงร่างเป็นรถ ตำรวจจับรถ ขโมยของนะ ตรงนั้น
ไหนว่า
เฮ้ย นี่โยติบันนี้ไปเหรอเนี่ย
โตซื้อไหนไป สวัสดซื้ออันนั้นไป
เมื่อวานโดนทีนี้ไปเนี่ย
ใช่
ตัวที่บ้านเรามีของเก่าแล้ว ของเก่า ก็รีบไปตักตรงนี้ เลย
น่ารักมาก
อะไรอ่ะ ของเล่นด้วย
ตุ๊กตาบาร์บี้
นี่
เอออ้วนเดี๋ยวเราหานี่กัน
เนาะ
ที่เหลาดินสออัตโนมัติ
มาเล่นอันนี้กันก่อนนะมามิ มาเล่นยังไงอ๋อมาเล่นอย่างนี้มามิ บุญบุญปาเมอร์ เป็นบุญล้นปาเมอร์มามิ
พวกแมคโครรถดัมรถตัก รถยกรถปูนก็มีนะคะนี่
เฮ้ย เฮ้ยเหมือน กันที่อันนี้ไอตัวเลยอ่ะ
เหมือนไหม
เหมือนเลยปากกาดีเฮ้ย
เออป้าไก่ เอ้ยป้าไก่เออป้าไก่ซื้อ
นี่มันรถตับเพลงหนูนี่
เหมือนไหม
อยากได้รถตับเพลงเนี้ยเนี่ย
เออคันนี้ยังไม่มีนะว่ายังไม่มีคันนี้ คันนี้เท่าไหร่690 บาท
อยากเอาไปเล่นอ่ะ
ไม่ได้รอวันเกิดก่อนเดี๋ยวมามีซื้อให้
ต้องโอเคได้
คันนี้มีแล้วนะคันใหญ่นี้เท่าไหร่อ้วน
กันไหลมี คัน
นี่ทำไมคันนี้ไม่แพง คันนี้370
ไหลนี้มันมี
แต่คันนี้ดูแบบ เบาๆนะ
จะเบาเลย
รถขนนะ
เฮ้ย นี่มันเหมือนของหนูเลยอ่ะเนี่ย
เหมือนไหม
เฮ้ย นี่มันรถอะไรเนี่ยรถก่อน
รถขนเครื่องบิน
รถก่อนก็เป็นอะไรกับ รถ น้องก็รู้อันนี้คนแล้วว่ามีเนี่ย
ดูอะไรอีกอะครับ มีเครื่องครัว
ดู
เครื่องทำอาหาร ที่เล่นทราย ตัวต่อเลโก้
นี่ อะไรเนี่ย
รถแข่ง
รถตำรวจรถดับเพลิง
อุปกรณ์การช่างนะคะ
เราก็ดูมีอะไรนี่มา ว้าว
ดูเจ้าอ้วนทำท่า
ว้าว รถตำรวจตรงนี้
รถขนน้ำมัน
แล้วก็น้ำมัน ไม่อะไรเนี่ยนี่
อันนั้น บับเบิ้ลที่เป่า
โอ้ยเอาป๊อปแม่ไปกินเป่าเลยอ่ะวันนี้
ลูกกบน่ารักไหมวัน
อยากเอาอ่ะมันมี
เอา วันนี้5นาที 6นาทีแล้วอ้วนจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดอะไรอีก
กด
กด Subscribe
subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะครับ กิ้งกิ้ง